แทนแทนแทน
อีกสักรอบหนึ่ง
อื
อืม มาค่ะ
ม สู้เขา
เอาเลยจ้ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ต้องเป็นคนพูดช่องอาจารย์ดิ
ไม่มันโบ๊ะดีเลย <laughs> นึกว่าช่องตัวเองอ่ะ
เอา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 ใหม่เอาใหม่เอาให้โอกาส
ให้โอค่ะสวัสดีค่ะวันนี้พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องครูเหมยพาแซบนะคะวันนี้มากับพี่หมวยนะคะเหมือนเดิม
สวัสดีค่ะ ค่ะหมวยนะคะพากินพาแซ่บ เอ็ม ที Channel ค่ะ
ค่ะ วันนี้
ค่ะ
ส้มตำเหมือนเดิม
อาจารย์ฝีมืออาจารย์เหมยนะคะพอดีน้องมากินเขาวน้ำก็เลยชวนมากินอยู่ทงหน้าเนาะจ้ะขออนุญาตพูดภาษาไทยผสมอีสานคือเก่าเนาะจ้ะสไตล์หมวยเนาะ
ค่ะ ใช่สไตล์เหมยเหมือนกัน
จ้ะส้มตำจะกินล้วนๆเลยบอกครู
ไม่ไม่ไม่มันมีแนวเด็ดกว่านั้น
จัดมา
นี่แทนแทนแท
<laughs> ส้มตำกระปูน้อยด้วยจ้ะอ้าวไปไป
น เจ๊สู้เขา
ไปเอาออกมาเอา
เอาเอาไปหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปบนแล้วไปบนแล้วเอา
เอา
เอาออกมาได้ให้เขา
ไป
แซ่บมาก อืมอยากกินมะเขืออันนี้ อืม ชอบมาก
อันนี้ไม่กรอบแต่ว่าหวานชอบ
หวานมะเขือนี่หวาน
ข้าวฟัง กินหน่อไม้
อืมอ่อนดีมากเลย อร่อย
ต้มมาเมื่อกี้ ต้มมาเมื่อกี้
ใช่ไหม ที่ว่าเอามาจากบ้านใช่ไหม
ไม่ยายที่ตลาดต้มมาเมื่อกี้
อืม โอ้ยจ้า
<laughs>
<laughs>
สดๆเลย จะเผ็ดมาก จะแซ่บเนาะ
อืม อร่อย
จะตำคือไม่ได้ชิมเลยนะทุกคน
ไม่ได้ชิม
มาตรฐานแห่ง
มาทานบ่
ขอเอาให้หมดเลยมาอร่อยอยู่
อร่อย อู้เสียงเขียดแบบลายแห้งจ้ะเป็นตาแบบจับมาออมแห้งจ้ะมวยก็บ่เคยกินออมเขียดมวยก็อยากกินแต่ว่าจับไม่เป็นนะหาวิธีหาเขียดเขาต้องขุดหรือว่า
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
ต้องอะไรเนาะมวยก็ไม่เคยหา
อืม
มี เอฟซี
ค่อยจะซื้อจากตลาดเอา
มี เอฟ ซี เพิ่นว่าอันเขียดเป็นตาอันห้องร้ายเป็นตาจับมาออม
อืม
ก็เป็นตาจับอยู่จ้ะแต่ว่า จะวิธีจับนะ
เนาะไม่รู้จะไปหายังไง
อร่อย
เผ็ด แต่อร่อยค่ะ อ่ะอีกสักตัว
จัดไป
อืม เออหนีบมือ
จะให้เจ้าให้เจ้าของช่องเพิ่นชิมแบบว่า สมใจอยากนะคะบอกพี่หมวยหมวยอยากลองชิมมาก็เลยได้จัดมานะคะ
ต้องขอบคุณพี่หมวย
กะ <laughs> ก็ฝาก เอฟ ซี นำแน่เด้อจ้าอาจารย์เหมยเพิ่นก็เป็นคนน่าฮักเนาะจ้ะเป็นน้องสาวหมวยเนาะเพิ่นก็เฮ็ดช่องใหม่เนาะค่ะ เพิ่นก็เป็นนักร้องนำเป็นครูพร้อมเสียงดีด้วยนะคะ ค่ะเพิ่นก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องสาวหมวยนำแน่เด้อจ้าครูเหมยพาแซ่บเนาะ แต่ว่าก็มามาฝาก เอฟ ซี อยู่ช่องเพิ่นนี่ล่ะจ้ะ
ค่ะ
เพื่อ เอฟ ซี ของพี่ผ่านมาเห็นนะ
ต้องให้พี่หมวยแหละช่วยหนู
ปกติไม่ได้ทำคลิปก็ไปกินด้วยกันอยู่แล้วนะจ๊ะแต่ว่าพอดีน้องมาทำเพจก็เลยแบบเออมากินด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ที่ทุ่งนา น้องก็เพิ่งเลิกสอนมาพอดีอ่ะมาทุ่งนาเลยเนาะค่ะ
มาแบบไฟไหม้อ่ะ
อือฮึ
ลนมากค่ะตอนนี้
แล้วก็เออ
ค่ะก็ฝากทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้เหมยด้วยนะคะ ก็ทำคลิปครั้งแรกนะก็ ยังไงล่ะ ได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะก็อย่าว่ากันนะคะ ก็ถ้าติชมยังไงก็ได้นะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เหมยกับพี่หมวยขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ